สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ จากที่ได้หยุดไปเมื่อวานหนึ่งวัน สำหรับเช้านี้จะนำท่านผู้ชมมาเปิดบ้านของเชอรี่เข็มอัปสรนะคะ สวยเรียบหรูสมฐานะนางเอกระดับตำนานค่ะ เชอรี่เข็มอัปสรนางเอกระดับตำนานและมากด้วยความสามารถเปิดบ้านที่อาศัยอยู่ตั้งแต่อายุสิบขวบ พร้อมเคล็ดลับที่ทำให้บ้านดูใหม่อยู่เสมอ แม้ว่าจะห่างหายไปจากวงการถึง แปด ปี แต่ก็เรียกความสนใจได้ทุกครั้งสำหรับนางเอกชื่อดังอย่างเชอรี่เข็มอัปสร โดยล่าสุดได้กลับมาจับงานแสดงอีกครั้งในเรื่องลมเล่นไฟแถมยังเปิดประตูบ้าน ต้อนรับเหล่าพิธีกรจากตีท้ายครัวเข้าไปเยี่ยมเยียนกันอีกครั้งด้วยเชอรี่ได้เผยว่าบ้านหลังนี้อยู่มาประมาณ สามสิบ กว่าปีอยู่มาตั้งแต่ตอนอายุ สิบ ขวบ บ้านที่ยังดูใหม่ตลอดเพราะคอยทาสีอยู่ตลอด ส่วนด้านนอกก็ไม่ได้ทำอะไรมากมาย เดิมทีเป็นที่ปลูกผักสวนครัวอยู่แล้ว ปลูกเองทำเอง เคยปลูกข้าวมาแล้วด้วย แต่ไม่ได้กินเพราะมีนกมาแย่งไปหมด เลยปรึกษากับผู้จัดสวน ซึ่งเผยว่าที่ดินตรงนี้ดี แต่ระบบระบายน้ำไม่ดีเลยทำให้ต้องปรับพื้นที่และดีไซน์ใหม่ให้เป็นแปลงปลูกผักออร์แกนิก เพื่อให้วิวสวยมากขึ้น นอกจากนี้เชอรี่เข็มอัปสรยังได้อัปเดตเรื่องราวส่วนตัวและผลงานต่างๆของตนเองอีกด้วย